ครับสวัสดีครับแม่นางสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆนะครับอันอยากแบ่งปันแนวทาง เอฟ ซี คือว่าเลขเข้าดีแท้เลขจังไดครับได้มาจังไดครับเลข
คำนวณค่ะเลขคำนวณ
เป็นสูตรคำนวณของแม่นางเฮ็ดเองแม่นบ่ ฮัลโหล
เออ เวลามันเก่งไงเฮามันก็ได้สามตัวตรงๆก็มี
โอ้ย
แม่บ่รับประกันสามตัวเด้อคือว่าหลักร้อยมันเป็นเรื่อยอยู่
ครับผม
มันบ่แม่นเซียนเด้
ครับ
จะเอาตั้งสองตัวท้ายก็ได้หลักร้อยเดี๋ยวแม่สิใส่ให้จักออกบ่ออก
ครับอัน
แต่ว่า
แม่นาง
สองตัว
มันเข้าต่อเนื่องมาดีบ่ครับมันเข้ามาจากงวดแล้วแนวทางตัวเลขนี่
มันคือเข้ามา อยู่ หลักไงมันเข้าอยู่ตลอดแต่ว่าผิดแต่ว่าหลักที่เฮาสิคัดออกมาออกมาเนี่ยมันมันสิออกตัดได้บ่
อ๋อก็คือให้ว่าสูตรเต็มนี่เข้ามาตลอด
จ้ะสูตรเต็มเข้ามาตลอด
ครับมีงวดหลุดบ่ครับมีงวดหลุดบ่
มีอยู่คือกัน
อ๋อแต่ว่าตอนนี้มันเข้าติดติดมาจากงวดแล้วครับนี่
เอามาเขามั่งอ่างวดนี้มันก็เขามาเริ่มเริ่มเขาที่ตัดได้มากอะ มีแต่แบงค์ร้อยหนูก็ไปเลยลูกร้านร้านขอเงินไปไปเอาไป
ครับอ่าหมายถึงว่าสูตรเต็มเนี่ยที่ว่าเข้าติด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 มานี่เข้ามาจากงวดแล้วครับ
สูตรเต็มนะบอก
ครับผม
ที่เขามาแม่คัดออกจากสูตรเต็มได้ก็มาตั้งแต่หกหนึ่งมาแม่
อืม
หกหนึ่งเลขล่างเนาะแม่ก็ได้
ครับ
อามาศูนย์หาแม่ใส่ซื้อหาศูนย์มันก็บ่ได้เห็นปะ
อ๋อ <laughs> ครับ
นี่ก็มาเขาอ่ะยังอ่ะ อ่ะสี่หนึ่งแม่ก็ได้
ครับ
ว่าเขาวันหนึ่งวันก่อนก่อนหน้านี้ก็เลขแปดสาม
ครับ
แม่ก็ได้
ห้าแปดสามก็ได้แมันบ่ครับ
แม่ก็ได้ ได้ได้แต่ว่า
อื ม
แต่ว่าสามตัวบ่รับรองคือว่าหลักร้อยมันหลาย
ครับ ครับผม
อันนี้ท่านบ่อยากพลาดก็คือรูดหลักร้อยอย่างสิล่ะ
อ๋อถ้าบ่อยากพาขึ้นรุ่นหลักร้อยเนาะครับเนาะถ้าอยากได้สามตัวว่าเถอะ
อ่า
ครับ
ก็คือแม่ว่ารับประกันว่าเก่งจังจังซี่แม่บ่กล้ารับเพราะว่าแม่เฮ็ดเลขมานี่ จักปีแล้วล่ะลูกไส้ลูกไส้ผู้ที่เกิด เราพร้อมเฮ็ดเลขมันมันได้สี่สิบห้าปีแล้ว
<laughs> โอ้โอ้ยคุณแม่ เว้าถึงเด้อเว้าก็เว้าเถอะครับอันทุกสำนักทุกเซียนทุกนักคำนวณครับบ่มีผู้ใดที่สิสามารถรับประกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมถึงแม้ว่าเพิ่นจะบอกว่ารับประกันเข้าแน่นอนถูกแน่นอน
บ่
ครับมันก็บ่เป็นไปตามที่เฮารับประกันดอกครับ
มันมันมันสิเปลี่ยนไปได้คือเฮาเฮ็ดบนมันลงล่างเฮ็ดล่างมันขึ้นบนจังซี่ล่ะ
ครับ ครับผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับผมแต่ว่าถ้าถูกติดติดถูกหลายๆงวดติดต่อกันหลุดงวดหนึงยังสิอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม
อ่าแม่น ท่านสมมติว่าสิบงวดหรือว่าปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งถือสิบเจ็ดงวดปีหนึ่งมันจะมียี่สิบสี่งวดบ่
แมนครับ
ไปสิบเจ็ดงวดนี่ว่าเก่งเหรอเด้
โอ้สุดยอดแล้วคุณแม่มีแต่กำไรทางฮอดปานนั้น
ถ้าถ้าเลขอ่าสามตัวเข่าตัวหนึ่งหรือสามตัวเข่าสองตัวแม่บ่เคยผ่านจักเสียแต่ว่าแม่บ่เอาออกมาอ้างอิงดอกตัวนั้น
อ๋อครับผมครับ
คือคือสูตรเลขไงสูตรเลขร่วมแม่เนี่ยเฮ็ดลงไปปุ๊บเนี่ยมันสิมีหลักหน่วยหลักสิบมันสิแล่นใส่กันต่างหาก
ครับ
บ่ต้องหาเฮ็ดเลยบ่ต้องไปหาเฮ็ด แล้วก็
อืม
พอมันหนีออกมาเฮาจังค่อยคัดเบิ่งว่ามันเอาเขียนไว้ลองเบิ่งดูหลักหน่วย อ่าหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบนี่บางที่ก็มันมาเป็นหน่วยก็ได้เป็นสิบก็ได้แม่สิคัดสามตัวเท่านั้นจดไว้ลองเบิ่งเอาไว้ถ้าเบิ่ง
ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นทั้งบนทั้งล่างแมันบ่ครับ
ตัวที่แม่สิคัดอยู่เดี๋ยวนี้คือเป็นล่าง
อ๋อแนวทางก็คือโดยส่วนมากจะเป็นล่างเนาะ
จ้ะ
ครับ
ว่าเป็นล่างเป็นบนได้เขาแต่ว่าหังงวดนี้แม่มั่นใจว่ามันอยู่ล่าง
ครับผม ครับผม
เออ
เอาคุณแม่ว่ามาเลยหลักสิบมีอย่างไรครับ
บ่แม่นมันเป็นหลักสิบหลักหน่วยมันอาจออกได้
ครับผม
นำกันแม่สิ
ครับ
หกห้าสี่ มันสิเข้าตัวหนึ่ง
อันไหนก่อนนะครับหก
หกห้าสี่มันสิเข้าตัวหนึ่ง
หกห้าสี่ให้ว่าตัวนี้เป็นเลขหลักเนาะ
จ้า เลขหลักมันมีหลายแต่เขาสิเรียกเอาสูตรที่มันเข้าเอาเอา
ครับผม
เอาสูตรที่มันเข้าแต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้คือกันเด้อมันมาจั่งซั่น
ครับ หก ห้าสี่
จ้ามันอาจสิอยู่หน่วยได้อาจสิอยู่สิบได้
ครับผม
เอออันนี้บ่รับประกันว่าเอออยู่หน่วยแน่นอนอยู่บนแน่นอนอยู่สิบ่ว่า
ครับ
แล้ววันนี้อ่าเลข เลขหลักสองตัว ที่เป็นสูตรเด่นออกมาสองตัวก็คือ
ครับ
ห้ากับหนึ่งห้ากับหนึ่ง
ห้าและหนึ่ง
ห้ากับหนึ่ง
อ๋อห้ากับหนึ่ง ก็คือประมาณว่าอ่าเลขเด่นเลขวิ่งอะเนาะครับวางสั้นก็ได้เนาะ
ห้า เลขวิ่งก็ได้แต่ว่ามันอาจสิมันอาจสิหรือบ่มากก็สร้างให้ให้คนมีโชคก็จดไว้ลองเบิ่งที่เป็นบทเรียนไว้ถ้าเบิ่ง
ครับ ครับผม
อ่า
เด่นวิ่งห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งเนี่ยตัวใดเด่นก็กันครับ
บ่ฮู้คือกันซ้ำ
ห้าสิบห้าสิบเนาะซ้ำกัน
จ้ะ
อ่าครับผม
แล้ววันนี้ อ่ามาเข้าเลขคู่วันนี้
จับคู่เนาะแม่เนาะ จับคู่นี่ไม่จะคู่ครับคุณแม่
เอามันบ่หลายคู่ดอกงวดนี้แล้วเดี๋ยวแม่สิบอก
ครับผม
เดี๋ยวแม่บอกจบจากฮูว่ามีจักคู่เอาเริ่ม
อ๋อผมผมผมสิกาใส่หน้าสมุดหมองเขียนให้มันถือกันไหม <laughs> ว่าเป็นอย่างดี
โอ้ คู่นึง
<laughs> ฮะ
เลขแค่สี่หาคู่นึง
อ๋อสี่หาคู่อ๋อผมก็สิได้กาถือว่าสิเขียนจากบรรทัดจังสินะ อ่ะว่ามาเลยครับคุณแม่
อันนี้แม่ว่าอ่า แม่ก็คิดว่ามันสิเข้าล่างเนาะตแต่โตโตเลนบนนี่สิมีอยู่ อ่ามี ตัวแรกจะ ฟันธงไปเลยคือหาหนึ่งคู่ของมันบ่ได้ฟันธงแบบว่ามันสิออกเด้
ครับ ครับ
คือจับคู่ของมันหาหนึ่ง
ครับผม
จ้ะ
ครับ
เจ็ดหก
เจ็ดหก เจ็ดหก ครับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับ
แปดสาม
แปดสาม
จ้ะได้ยักตัวแล้วหัน
มีสี่หางแล้วครับ
สี่แล้ววะเอาตัวทนโทษมันจะให้ได้มัน
ครับ
สองสอง
เดี๋ยวเด้ออันอันสี่หางนี่ที่ว่าเน้นมาทางบนบ่ครับ
เน้นบนล่างก็ได้แต่ว่ามันแม่ก็บ่
อ๋อ
บ่บ่จำกัดว่ามันสิอยู่บนอยู่ล่าง
อ๋อ ได้ครับได้
ไปทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
แต่ตัวร่องมันจะเป็นตัวร่อง
ครับ
ในในหมวดในหมวดซีซีคูนี่มันสิมีอยู่หาหนึ่งเป็นตัวเอกของมัน
ตัวเอกก็คือตัวตัวเน้นคือห้าหนึ่งเนาะครับเนาะ
เน้นบนล่าง
ครับผม ห้าหนึ่งเป็นตัวเน้น ผมวงแดงได้เนาะ
ที่ตัวนี่จะเล่นบนล่างมันนี่ตัวแม่สิให้ต้นต้นนี่คือตัวเดียวตัวนี้มันสิมันสิลอยออกมาต่างหากมันบ่เกี่ยวกับหมู่เดี๋ยวมันสิเป็น
ครับผม ครับผม
เลข แต่ว่าคันซ่าตะเกานี่ว่าค่ะมันคันมันเป็นแบบนี้มันมักสิออกจังซี่แม่
อ๋อครับ
สองสองตัวเดียวจ้ะ
โอ้สองสองบอกครับ
จ้ะ
ให้ว่าเป็นเลขพิเศษได้ป่ะคุณแม่
เป็นเลขพิเศษที่ที่เขาที่เขาเป็นให้เฮา
โอเคเลขพิเศษเนาะครับเนาะ
แต่มันสิมีเป็นบางงวดเท่านี้มันบ่ได้เป็นทุกงวดเด้
ครับ ให้ถือเป็นตัวเน้นได้ป่ะครับเลขพิเศษนี่
เลขพิเศษเป็นตัวเน้นเลย
อ๋อ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิมีเน้นอยู่หาหนึ่งกับสองสองคุณแม่
เออหาหนึ่งสองสอง อันนี้หลักร้อยคันอยากได้ก็ใส่เอาคันบ่อยากได้ก็ซื้อสองคู่บ่เบิดเงิน
ครับ ครับหลักร้อยมีอย่างแน่ครับคุณแม่
หลักร้อยมีแปดมีเก้ามีหก
หลักร้อยมีแปดมีเก้ามีหก
มีสอง
เดี๋ยวเด้อ
มีหก บ่แน่สองนี่มันมาส้นกันมันอาจสิมาสองสองเลยก็ได้
หลักร้อย มีแปดมีเก้ามีหกแล้วก็สองเนาะ
อันผู้อยากกลับก็กลับเอาเด้อแต่ว่า อ่าเลขแม่นี่ ถ้าเฮ็ดออกไปแล้ว อันว่าคนมีโชคสิเอาลงให้ เอฟ ซี หรือว่าลงให้ทั่วประเทศ อ่าคือเลขตัวนี้เป็น เป็นเลข สายบุญก็ว่าได้
ครับผม
ถ้าคือคณะมันคือ แม่ก็อยากให้ซอยแม่ อ่าซื้อโลงศพ
ครับผม
เดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วแม่ก็ถวายสองโลง
อ๋อทำบุญลงศพเนาะครับคุณแม่เนาะ
อ่า แล้ววันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาคือเลขนี่ก็
ครับผม
อ่าผู้สิล่องเบิงผู้ผู้หูจักเข้าไหมสิล่องเบิงก็ล่องขั้นบ่ล่องก็แล้วแต่แม่ก็ มีมีแค่นี้ล่ะ
ครับผม
คือว่าเลขนี่มันก็ค่อนข้างที่เขาดี แต่ว่าก็บ่ได้รับประกันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เอาซื้อเลยมีใครซื้อบ่ได้ว่า
ครับผม
แล้วแต่โชคของไผของมัน
ครับ
เออแต่แม่อยู่นี่แม่ก็ถือคือ ถือแน่บ่ถือแน่คือกัน
ครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้เลขอ่าถ้ามันมาแบบนี้มันมักสิออกทั้งสองนี่
ครับ
กับบ่ควร แต่ซุ้มอื่นเป็นเป็นลูกล่อง
ครับเอ่อ
อันนี้
คุณแม่นี่คือเป็นครูที่เฮาคัดออกมาแล้วจากสูตรเต็มเนาะ
จ้า
บัดนี้มีสูตรเต็มบ่ครับ
โอ้มีสูตรเต็มด้วยจ้า
สูตรเต็มมีจักหางครับ
สูตรเต็มบ่เขาสองสองงวดนี่สองสองนี่ แม่นสิอาจารย์สิเก่งมันจะใส่กระสัง
ครับ
ถ้าเป็นอยู่สูตรของแม่คือเลขสิออกงวดนี้เลขสิ
ครับ เดี๋ยวเด้อสูตรเต็มสูตรเต็มสูตรเต็มมีจักหางคุณแม่บอกให้แหน่เด้อผมสิจดหาเทื่อมี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่ง
เอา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 จดได้จดได้สูตรเต็ม
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ อ่าสูตรเต็มค่ะ โอ้จับหมดแล้ว
ครับเป็น เป็นได้ทั้งบนและล่างเนาะแม่เนาะ ครับผม
แต่ว่าสูตรเต็มของแม่นี่ ให้คนมีโศกอ่าเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เบิ่งเด้อ
ครับ
ต่อเนี่ยไปใส่มา เอาเอาสูตรเต็มลอง มึงดู ได้ก็บอก
ครับ
สูตรเต็มนั่นคือเต็มกลุ่มของไผของมันคือว่าถ้ามีหามันก็สิมาสามตัวสามคู่
ครับผม
ถ้า จะมาสามคู่ถ้ามีสามมันก็มาสามคู่ยังละยังละสามมีเก้า
อ๋อ สูตรเต็มสิมีเก้าตัวเนาะ
มันมีหลายก็หันอยู่แต่ว่ามันนั่นเอาตัวนี่แหละตัวคัดนี่
อ๋อเอาตัวคัด เอาเพราะว่าเขาคัดหกห้าสี่ออกมาเป็นบอกคุณแม่
จ้า
เอาวางมาเลยครับคุณแม่
สูตรเต็มเนาะ
ครับ
สูตรเต็มงวดนี่ มันจะเป็นบางงวดเด้มันจะเป็นมันบ่มันบ่คือกันแต่ละงวด
ครับ
อาสูตรเต็ม
ครับ
ถ้ามันออกอะ ถ้ามันออกอะ บ่ตรงก็คือ คือกลับได้
ครับผม
เออแต่แต่แต่แม่บอกไปนะก็ให้กลับเอาเด้อผู้อยากเรียน
ครับผม
สูตรเต็มก็มี เอ่อ สี่ห้า
สี่ห้านะครับเนาะเอาสี่ห้า ครับผม
เดี๋ยวแม่แม่แม่สิคัดลักเอ่อลักที่อันแม่ให้ไปเด้อ
ครับ
ลักที่แม่ให้ไปคือหก ห้าสี่เห็นบ่
ครับ
เอาจุดเต็มมันเนาะ
ครับ
หกห้าสี่คือ เจ็ดหก
เดี๋ยวนะคุณแม่ เอาเอาเริ่มจากหลักสี่ก่อนก็ได้คุณแม่ เพราะว่าผมเขียนไปแล้วตัวหนึ่งสี่หานะ
เออเออเอาตัวตัวนี้เอาออกตัวสี่ห้า ตัวสี่ห้าออกก่อน เอาหลักสี่เลยเนาะ
ครับ
เอาหลักสี่คือศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่
อ๋อ ศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่ป่ะครับ
จ้ะ
ศูนย์สี่เดี๋ยวได้คุณแม่แป๊บหนึ่ง ศูนย์สี่เก้าสี่ แปดสี่ นะครับหลักสี่เอาต่อไปครับ
เอาไปเป็นหลักหกนะ
ครับ
หลักหกก็คือเจ็ดหก
ครับ
หกหก
ครับ
ห้าหก
ครับผม
อ่าต่อไปเป็นหลัก หลักห้า
เจ็ดหกห้าหกหกหกเนาะ
หลักห้า
ครับผม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เก้าห้า
เก้าห้า ครับ
แปดห้า
แปดห้า
เออแค่นั้นแหละ แล้วก็ห้าหนึ่ง
แล้วก็ห้าหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งห้าเนาะคุณแม่หนึ่งหาหรือหาหนึ่ง
คิดว่าหลัก คิดว่าหนึ่งดับหลักสิบ
อืม
แล้วสิเหลือเป็นหาหนึ่ง
ครับผม ก็มีอยู่สิบตัวพอดีครับ
สิบตัวพอดี
ครับ ก็คือชุดเต็มนี่เป็นชุดที่อ่าแม่นางเนี่ยจับตามหลักเลขหลักที่ให้มากก็คือมีหกมีห้ามีสี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดเต็มอีหลีเนี่ยก็จะมีหลายกว่านี้เนาะครับเนาะ
โอ้หลายกว่านี้แต่แม่บ่เอาแม่เอาตัวโตสำคัญมัน
ครับผม
แต่ว่าในนี่ก็คืออ่าหาหนึ่งเนี่ยบ่อยากให้ว่างกับเจ็ดหก
อ๋อหาหนึ่งกับเจ็ดหกนี่ก็คือ ยาทิมเนาะ
อ่า
ยาทิม
แล้วสองนี่คือเป็นเลข คือเป็นเลขที่เขาเป็นให้นะ
ครับ
ที่เขาเป็นให้เป็นเป็นออกมามันสิเป็นเออลักษณะนี้จังซี่
ครับเอาแสดงว่าคุณแม่ถ้าหาหนึ่งกับเจ็ดหกมาให้บ้างเจ็ดหกก็เป็นตัวเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งตัวสั่น
ถ้าเป็นตัวเด่นนี่แหละ
อ๋อเอาเดี๋ยวผมสิวงเจ็ดหกเพิ่มให้ เอฟ ซี อีกตัวหนึ่ง
มันมีสามตัวน้ำกันนี่แหละเด่น
ครับ
ที่เจ็ดหกหาหนึ่งสองสอง
ครับผม อืมเอาโอเคบาทนี้ บาทนี้ถ้าสมมุติว่า มักอีหลีเลยตัวเดียวเนี่ยคุณแม่มักตัวไหน คู่เดียวนี่
คู่เดียวบ่
ครับ
สองสอง
คู่เดียวคือมักสุดคือสองสองนะครับเนาะ
หาหนึ่งแม่มาก
อ๋อมักสองสองกับหาหนึ่ง
เออ
อ๋อบ่เป็นหยังก็อยู่ในชุดเน้นนี่แหละเน้นสามหางถือว่าบ่หลายครับ ครับ
เอา ถ้าจะแม่ว่าใครคนมีโชคอะโทรมาแม่สิเอาเขาไล่
อ๋อได้ครับได้ครับ
ท่านโทรสิมันสิเสียเงินแหม
ครับผม <laughs> เดี๋ยวผมสิ
ถ้าได้ติดต่อกันเรื่อยๆทั้งว่าได้ติดต่อกันเรื่อยๆเพราะว่าเลขนี่แม่สิเฮ็ดทุกงวด
อ่า ครับ ครับผม อืม
เดี๋ยวนี้แม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วสองสองแต่คิดว่าบ่เป็นลาง
สองสองนี่บอก หืม
มันบ่ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่เป็นอะไรเฮาบ่ถือเลยเจ้าเลย
ฮะ <laughs> ยังยังก่อ
เดี๋ยวแม่สิซื้อไว้อะ ลอตเตอรี่นี่แปดสองสองเก้าสองสองแล้วก็หกสองสอง
ครับ ถ้าถ้าบ่ถือรางวัลที่หนึ่งนี่แสดงว่าจาวติ
เจ้า เจ้าเลย
โอ้ยแสดงว่าจัดหนักตัวนี้สองสองนี่
สองสองนี่ยังสิซื้อเลขใต้ดินอีกอยู่คันมันบ่มีหม่องซื้อจังซี่นะ
อ๋อเอาคุณแม่บ่ซื้อล่ะใต้ดินซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่นี่ หาหนึ่งยังบ่ทันได้ไปจับเอาเด้
<laughs> ครับ
อย่าไปทำบุญกับลูกมากก็ไปปล่อยปลาไปอีหยังสารพัด
ครับผม
จังซี่ล่ะแม่ว่าอยากให้คนมีโชคอะโทรมาหาแม่ว่าเอาเบอร์แม่โทรมาแม่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะโทรไปเบอร์นี้ล่ะอ่าคุณแม่เดี๋ยวต่อไปผมสิโทรไปเบอร์คุณแม่เบอร์นี้เนาะ ครับผมเอาบาดนี้กะ
ไปเบิ่งเด้อบอนเอามาให้ซื้อยองบางยังไงบ่แม่นนี่
ครับให้เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ ครับ เดี๋ยวก็สิลงให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางแหละครับ
ค่ะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่า ลักษณะของเลขแม่คิดว่ามันมันไปบ่รอด
อ่า ไปบ่รอดนี่หมายความว่า รับรองว่า เอ้ย ไปบ่รอดนี่หมายความว่า อยู่ในนี่แม่นบ่คุณแม่
อยู่ในนี่ล่ะ
อยู่ในนี่เนาะ โอ้ยหมาก็จะเป็นเฮา
เอาลองเบิ่งเด้อคันแม่นนั่นแม่นเลขแม่เอางวดนี้
ครับผม
ว่ากับไปก็จะค่อยๆซอยๆบอก เอฟ ซี ไป
ครับผม
แม่ก็แม่ก็เป็นสายบุญที่ว่าล่ะแม่ก็ไปทำวัดทำบุญวัดนั่นวัดนี่มองไหนมีแม่ก็โอนไป
ครับผม
เออให้เพิ่น
ครับ
นั่นละเอา
เอาจังไหนก็ขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ ครับผม